สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ Hello dear friend, everyone is very happy นะคะ วันนี้เราจะมาผัดผักกะหล่ำปีนะคะ ผัดด้วยไข่ทอดนะคะ แล้วก็หมูนะคะกำลังผัดนะคะ ผัดกะหล่ำปีใส่ซอสด้วยนะคะ หอยซอสหอยนะคะ อันนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะ ที่มีนะคะ มีผักนะคะ ผักนะคะเราปรุงรสด้วยนะคะ ในนี้ที่เห็นนะคะ มีนะคะซอสนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ น้ำตาลทรายนะคะรสดีนะคะ และผงชูรสไม่ต้องเยอะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีนะคะไข่ทอดนะคะเราทอดไว้นะคะ แล้วก็มาทำแบบนี้นะคะ ทำเป็นชิ้นเล็กๆชิ้นเล็กๆแต่ไม่ต้องเล็กเล็กมากนะคะ อันนี้นะคะหมูนะคะ หมูนะคะกับกระเทียมนะคะ และนี่เราก็จะผัดนะคะ ต้นหอมแล้วก็ทุกอย่างนะคะ เราจะผัดรวมนะคะ ไว้ปะหน้าตรงนี้นะคะ อันนี้ไปดูนะคะ เราจะเปิดแก๊สเลยนะคะ ค่ะมาดูกันนะคะ ผัดเลยนะคะ ให้ร้อนๆก่อนค่ะเดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นนะคะ น้ำมันมันจะกระเด็นนะคะ ให้มีความร้อนเกิดขึ้นก่อนนะคะ จะหกนะคะอันนี้ก็เลื่อนไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปนะคะ น้ำมันนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะคะ น้ำมัน ใส่นะคะ พอแล้วนะคะ น้ำมันนะคะ เดี๋ยวมันจะมันมากนะคะ แบบนี้นะคะ มันจะกระเด็นนะคะกระเด็นเข้าตัวเรานะคะ ใช้กับมันร้อนๆนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมไปนะคะ ใส่กระเทียมค่ะ นะคะ กระเทียมอย่าละเอียดมากนะคะ จะไม่อร่อยนะคะ ให้แบบเป็นหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ค่ะ ให้เหลืองๆหน่อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องส้มนะคะ ค่ะแล้วก็จะผัดนะคะ อย่าให้เหลืองมากนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะผัดด้วย ค่ะ ผัดไปนานๆหน่อยนะคะ เพราะเราเพื่อเครื่องปรุงเราปรุงรสหมดแล้วนะคะ เราปรุงรสหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ ให้เขาเหลืองหน่อยนะคะ ผัดลงไปเลยนะคะ ให้เขาเนื้อเขานุ่มนะคะให้เขาร้อนนะคะ ร้อนแล้วเราค่อยใส่ไข่นะคะเรียกว่าผัดกะหล่ำนะคะ ผัดกะหล่ำหมูไข่ทอดนะคะกะหล่ำหมูไข่ทอดนะคะผัดจืดนะคะ ใส่ซอสด้วยนะคะ ค่ะหมูก็จะเป็นหมูนะคะ หมูนิ่มนะคะหมูนิ่มนะคะ หมูหมักแล้วก็หมูนิ่มนะคะที่เราทำให้เขานิ่มนะคะ หั่นให้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะอย่าเล็กเกินไปนะคะเล็กเกินไปนะคะมันก็จะนะคะไม่พอดีนะก็ไม่อร่อยเท่าที่ควรนะคะ ถ้าไปเรื่อยๆนะคะนี่ค่ะ ค่ะ ให้หมูได้เข้าที่นะคะแล้วเราก็ใส่นะคะใส่ไข่ลงไปนะคะ นี่เราผัดจืดนะคะ ผัดใส่ไข่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ สักพักหนึ่งนะคะเราก็หยอดน้ำปลาไปก่อนนะคะเราไม่หยอดรวมกับผักนะคะเพื่อเขาจะให้ไป ให้เขามีรสค่ะรสหอมขึ้นมานะคะใส่น้ำปลานะคะ ให้มีรสหอมขึ้นมานะคะ ค่ะผัดไปเรื่อยๆนะคะให้มีกลิ่นหอมนะคะ นี่นะคะก็ได้ที่นะคะ ผัดได้ที่แล้วก็ใส่ผักนะคะ ใส่ผักกระหล่ำไปเลยนะคะเราจะปรุงรสหมดเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้นะคะใส่ไปถ้าไม่พอเราก็เพิ่มใหม่นะคะเพิ่มใหม่นะคะ เดี๋ยวใส่ผักเยอะที่นี่จะกินผักเยอะนะคะ เวลาผัดลงไปแล้วนะคะผักมันก็จะรวมตัวแล้วมันก็จะหุบตัวให้เหลือหน่อยเดียวนะคะผัดเยอะก็จริงนะคะ นี่นะคะ เขาผัดกระหล่ำจะสุกง่ายสุกเร็วนะคะเราก็เหยาะน้ำซุปน้ำเปล่านะคะไปหน่อยนึงนะคะ ไปหน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็ผัดนะคะ นี่ค่ะ ผัดไปเลยนะคะ ผัดไปอีกนะคะ ให้ได้รสชาตินะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่นะคะ ใส่อีกนะคะซอสหอยนะคะแล้วก็ใส่นะคะ ใส่ลงไปนะคะ นี่นะคะใส่ลงไปนะคะ ใส่ลงไปนะคะ เพิ่มน้ำตาลไปหน่อยนะคะน้ำตาลนะคะ เพิ่มน้ำตาลไปนิดนึงนะคะพอแล้วค่ะ พอแล้วนะ นี่นะคะเราก็ผัดไปนะคะ เห็นไหมคะจะได้รสชาติแล้วนะคะ มีน้ำเหยาะๆหน่อยๆนึงนะคะ ให้เขาแบบว่ามีกลิ่นนะคะ น้ำเหยาะนะคะเพราะกระหล่ำเนี่ยนะคะผัดแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วนะคะ สุกแล้วนะคะไม่ต้องให้เละมากนะคะ ผัดนะคะไม่ต้องให้เละมากนะคะ นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ ค่ะแล้วเราก็ใส่นะคะ มีไข่นะคะเป็นวิตามินอย่างดีนะคะใครกินผักเยอะๆนะคะใส่ผักไม่ตบหน้าไป ให้ดูสวยงามนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปนะคะ จะได้แล้วนะคะหนึ่งจานนะคะกับข้าวนะคะ ผัดนะคะผัดไข่นะคะ ผัดผักนะคะใส่ไข่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราชิมตรงน้ำหน่อยนะคะ ค่ะว่ามีรสชาติอร่อยไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส้มนะคะ ค่ะ กำลังดีนะคะ เราก็เพิ่มน้ำปลาไปอีกนิดนึงค่ะ ค่ะตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะที่นะคะผัดกะหล่ำนะคะใส่ไข่นะคะเดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ ตักใส่จานให้ผู้ชมนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ค่ะ ผัดง่ายๆนะคะ เวลามีหมูด้วยนะคะผัดนี้นะคะ เราผัดช่วงเช้าแล้วเรากินง่ายนะคะมันผัดได้แบบว่าเป็นแบบว่าวิตามินด้วยนะคะ มันไม่หนักนะคะมันก็ผัดนี่ค่ะ ลักษณะนี้นะคะเราก็นี่เพิ่มไปนะคะให้ดูน่ากินนะคะ ผัดง่ายๆกินง่ายๆมีทั้งไข่นะคะค่ะนี่แหละค่ะผัดกะหล่ำปีใส่ไข่กับหมูนะคะน้าส้มขอจบนะคะคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะมารับทานนะคะค่ะผัดกะหล่ำนะคะกะหล่ำปีนะคะ ใส่ไข่ทอดแล้วก็หมูนะคะหมูหมักนะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะค่ะขอให้มีเพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะทุกๆคนเลยนะคะค่ะนะคะทุกๆคนนะคะก็ขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายนะคะจบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะส้มนะคะขอบคุณค่ะ